มาภูฏานแล้วไม่ได้มาที่นี่นี่คือมาไม่ถึงครับ ที่นี่คือ 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกประจำปีนี้ Tiger Nest อยู่ด้านบนนะครับ นั่นคือที่ที่เราจะเดินขึ้นไปนะ ไหวนะครับน้องๆ เหนื่อย
พี่นิวเอาไปใส่ sound ดนตรีชิวๆหน่อยนะเดี๋ยวมันดูเหนื่อย
ถ้าใครไม่ไหวก็มาได้ ถึงแล้ว
นี่คือตรงจุดที่เขาถ่ายรูปกันใช่ไหมพี่
นี่ ถึงแล้วงดงามครับ สำเร็จ สำเร็จแล้ว แต่สวยจริงๆสวยทุกมุมจริงๆ มันอยู่บนหน้าผาแล้วก็หลังคาสีทอง งดงาม งดงาม อันนี้คือโรงแรมซิวลิงนะครับ ก็เป็นโรงแรมที่พาโรได้รางวัลจากเนจิโอด้วยครับ สวัสดีครับทุกคนครับ New Chaiyapol ครับผมก็ในคลิปนี้นะครับใน EP นี้เรายังอยู่กันที่ประเทศภูฏานนะครับ ประเทศแห่งความสุข แล้วก็คลิปที่จะพาไปที่ไฮไลท์ที่สุดของภูฏาน มาภูฏานแล้วไม่ได้มาที่นี่นี่คือมาไม่ถึงครับ ที่นี่คือ 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกประจำปีนี้ เราจะมา Tiger Nest กัน ลุย Tiger Nest อยู่ด้านบนนะครับ นั่นคือที่ที่เราจะเดินขึ้นไปนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ครึ่ง Tiger Nest เนี่ยหรือว่าวัดทักซังนะครับ ก็เริ่มต้นก่อสร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 นะครับ แล้วก็เคยมีไฟไหม้ 2 ครั้งด้วยกัน ก็คือในปี 1950 นะครับ แล้วก็ 1998 ซ่อมแซมแล้วก็rebuild ใหม่หมดเลยนะครับ ก็ตอนไฟไหม้เนี่ย โครงสร้างที่เป็นหินก็จะยังคงอยู่ครับ ส่วนที่เป็นไม้เนี่ยก็จะไหม้หมดเลยทำให้ Tiger Nest ที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ส่วนที่เป็นไม้นี่คือทำใหม่หมดนะครับ all new นะครับ สมัยก่อนเนี่ยชาวภูฏานครับเชื่อว่ามีพระอยู่รูปหนึ่งครับ เขาขี่เสือมาครับ ท่านกูรูรินโปเชนะครับ ชาวภูฏานเนี่ยเชื่อว่าเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่2นะครับ ก็ขี่เสือมาแล้วก็มาบำเพ็ญในวัดนี้ แล้วก็พอสำเร็จเนี่ยก็ออกมาเผยแพร่ หลังจากนั้นมาก็กลายเป็นที่บำเพ็ญกุศลนะครับ หรือว่าบำเพ็ญเพียรของพระลามะหลายรูปเลย ก็เลยเรียกว่าเป็นรังเสือ หรือว่า Tiger Nest นั่นเองครับ เราจะเห็น Tiger Nest เรื่อยๆ ระหว่างทางนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะเดินแบบซิกแซกซิกแซกอ้อมเขาไปเรื่อยๆ ไหวนะครับน้องๆ เหนื่อย
พี่นิวเอาไปใส่ sound ดนตรีชิวๆหน่อยนะเดี๋ยวมันดูเหนื่อย
แต่ว่าเสียงหอบ
ดูน่าเกลียด
มันไม่ได้นะ นี่ไงม้าที่ผมบอกนะครับถ้าใครไม่ไหวก็ม้าได้ อ๋อมันจะกินน้ำ
ว้าว ใช่บางทีเขาพักเองเลยค่ะ
เต้ มุกแซงมาแล้วนะ
พี่นิวพอมีเงินให้ยืมป่ะอยากจ้างมา
จะเอาไปซื้อ ไป
ออกไปล่านางอังกอร์กัน นางอังกอร์มันขี่ม้าหนีไปแล้ว
ขี่ม้าแต่บอกว่ามุกเขานี่มุกเขาล้มวันแรกต้องขี่ม้านะครับเพื่อ save ขาหน่อย
ซึ่งเขาตั้งใจล้มเพราะเขารู้ว่านี้เขาไม่ลงเขาต้องเดินเขาเลย
น้องไม่อยู่เมาเลย ว้าวนี่ tigernest เห็นแล้วตัวนี้ชัดมาก อันนี้คือมุมเปิดที่ชัดมาก
แต่ตรงเนี้ย
ยังไงครับเต
Dog Nest
ทำไม
ต้องพักเหมือนหมาตรงเนี้ย
คนเหนื่อยครับวันนี้
ตายด้วยเถอะนางอังกอร์
โหมันมหัศจรรย์มากเลย สร้างได้ไงขนาดเราเดินยังเหนื่อยเลย ตรงนั้นครับคาเฟ่ ถึงคาเฟ่แล้วจุดพักของเรา ที่จะมีห้องน้ำมี อาหารเช้าก็ได้นะบางคนเริ่มเดินเช้าๆอย่างเงี้ยก็มากินข้าวเช้าตรงนี้ได้ วิวตรงนี้สวยมากครับก็บางคนที่เดินไม่ไหวนะครับเขาก็จะนั่งม้ามาถึงจุดนี้เพราะม้าไปได้ไกลสุดแค่ตรงคาเฟ่แล้วก็มานั่ง enjoy วิวตรงนี้นั่งดื่มกาแฟดื่มชาแล้วก็ ดูวิวนี้ไปแค่นี้ผมว่าก็สวยงามมากแล้วแต่ถ้าเกิดใครไหวครับก็สามารถเดินต่อไปได้ เดินไปตรงนั้นเลยครับเพื่อเข้าไปใน temple ได้เลยก็อยู่ที่เราว่าจะเอาแบบไหนนะครับแต่แนะนำว่าไหนๆมาแล้วครับไปให้สุดครับครึ่งทางแล้วเป็นไงบ้างครับมุกครับ
มุกชิลมากเลยเพราะว่ามุกก็ออกกำลังกายเตรียมตัวมาก่อน
อ๋อคือออกกำลังกายมาก่อนก็เลยรู้สึกว่าแค่นี้มันเด็กๆคือขานี่ไม่มีอาการเมื่อยเลย
ใช่ เด็กๆฟิตร่างกายมาก่อนเป็นปีเลยอะไรอย่างเงี้ยที่จะมา ไม่มีอาการเมื่อยแต่ว่าเป็นปวดแถวสะบัก
อ๋อ ตอนเดินนะครับ
<laughs> ตอนขึ้นมา <laughs> หนู happy มากค่ะหนูไม่เหนื่อยเลย
เคยขี่ม้าไหม
เคยขี่แต่ว่าอันนี้มันพอมันขึ้นเขาแล้วตอนลงก็น่ากลัวค่ะแต่ว่า
ขึ้นเขาด้วย
เขาบอกว่าเราต้องอย่าเกร็งเยอะเพราะถ้าเราเกร็งเยอะม้าก็จะยิ่งหนักค่ะ
พักเสร็จก็มาลุยกันต่อครับ อีก น่าจะชั่วโมงกว่าๆ มุมนี้สวยมากครับ เหมือนไกลแค่เอื้อมเลย สวยจริงมุมนี้ จริงก็อ้อมอีกเขานะครับ โอ้ ลุย ถึงแล้ว
นี่คือจุดที่เขาถ่ายรูปกันใช่ไหมพี่
นี่ ถึงแล้ว งดงามครับ สำเร็จ สำเร็จแล้ว มุมยอดฮิตของ Tiger Nest จุดนี้เลย มุมมหาชน สวยมาก Tiger Nest เขาอยู่บนเขาจริงๆ คืออยู่บนคลิฟเลย สุดครับ สุดมาก เดี๋ยวถ่ายรูปดีกว่า สวยไหมเต
สวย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 
แต่สวยจริงสวยทุกมุมจริงๆมันอยู่บนหน้าผาแล้วก็ หลังคาสีทอง งดงาม น้ำตกมาจากด้านบนนะครับเป็นน้ำธรรมชาติเลยแล้วด้านล่างเนี่ย เห็นถึงความเย็นเลยยังมีหิมะอยู่เลย มันเป็นแบบอยู่ในหุบเขาจริงๆตอนนี้ เดินมาถึงบริเวณ ของวัด ของ Tiger Nest เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้มีกฎอยู่อย่างหนึ่งคือ ห้ามถ่าย วิดีโอรูปภาพทุกอย่างครับ ห้ามถ่ายด้านในเลยเราต้องฝากทางกล้องใหญ่ หรือแม้กระทั่งกล้อง มือถือ ก็ต้องถูกฝากล็อกเกอร์ด้านนอกนะครับเพราะว่าเข้มงวดมากถ้าอยากเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในภูฏาน คุณต้องมาครับ เข้มงวดจริงๆครับเข้มงวดแบบสุดของการเข้มงวดเลยคือเขาบอกว่าแว่นตาเนี่ย ก็ไม่ให้นะครับต้องฝากไว้ข้างนอกเพราะว่าเดี๋ยวนี้แว่นตาก็สามารถติดกล้องได้สมาร์ทวอชนาฬิกาก็ห้ามครับเขาบอกว่ามีกล้องหรือเปล่า คือเข้มงวดจริงๆข้างในน่าจะเป็นอะไรที่แบบ secret มาก น่าจะเป็นความลับมากแล้วก็ไม่อยากเผยแพร่ ออกไป ในโลกโซเชียลนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ย มาเห็นด้วยตาคุณเองถ้าอยากมานี่คือข้อของข้อดีเขาเลยนะที่เป็นเหมือนแบบเขาต้องการให้เป็นความลับครับ ให้ทุกอย่างแบบศักดิ์สิทธิ์ล้ำค่า โอเคครับ ออกมาด้านนอกเรียบร้อยนะครับ ก็ ต้องบอกก่อนเลยว่าอันดับแรกเลยคือสวยงามมาก สวยงามแบบ อลังการอะ อลังการจริงๆ ไม่ใช่แค่ด้วยตาอย่างเดียวครับ ด้วยความรู้สึกต่างๆ ด้วย ความสงบ ด้วย อะไรหลาย ๆ อย่างมันทำให้เรารู้สึกว่าเรา peaceful มาก เรามีความสุขมาก มันเรียบง่ายมาก ด้านใน อลังการครับ มีห้องหลายห้องมาก รวมไปถึง ผู้ที่เขาเชื่อว่าสร้างที่นี่ รวมไปถึงพระพุทธเจ้า รวมถึงพุทธรูปต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมาย น่าจะมีสักประมาณ 4 5 6 ห้องอะไรเงี้ยครับที่เป็นวัดนะครับ ที่เราเข้าไปไหว้ได้ไปสักการะได้ เราก็ได้แอบนั่งสมาธิด้านในนะครับ ซึ่งก็ ถือว่าสงบมาก เงียบทุกอย่างดีมาก อยากให้มากันครับ เป็นสถานที่ที่วิเศษจริง ๆ แล้วก็ พิเศษมาก มีความสุขมากอยากให้มากัน ตอนนี้ก็เดี๋ยวลงไปข้างล่างครับ แล้วเราก็จะไปแช่ hot stone bath กันที่ด้านล่าง เดินมาเหนื่อยๆครับ เมื่อยๆ เดี๋ยวเรามา hot stone bath ครับ เป็น traditional ของ ภูฏานนะครับ แช่ใน น้ำร้อน ซึ่งเขาก็จะใช้เป็นหินร้อนๆเนี่ยใส่ลงไปในน้ำ เขาจะไปเผาหิน แล้วก็ใส่ไปในน้ำครับ คลายกล้ามเนื้อครับ เดี๋ยวลองดูเป็นยังไง วิธีของชาวภูฏานนะครับ ว้าว hot stone ที่เขาเผาจากด้านบนเมื่อกี้ แล้วก็ใส่ลงไปในช่องนี้ เดี๋ยวเราแช่ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันร้อนขึ้นเราก็แค่บอกเขาว่า more stone อ๋อโอเค อ๋อดี มีความแบบออนเซ็นนะจริงๆ ว้าว More stone please more stone พูดไปสามรอบไม่ใช่ใส่มาสามก้อนนะ ตายเลยนะ โอ้ big one เลยเหรอ เป็นการปิดท้ายวันที่สุดยอดไปเลยครับเอาจริงๆนะ ไม่คิดเลยครับว่าภูฏานจะมีที่แบบนี้ด้วย เช้านี้ครับยังอยู่ที่ ภูฏานนะครับ ก็ นี่เดี๋ยวจะพาเที่ยวในโรงแรมวันนี้ โรงแรมสวยมาก งดงาม อันนี้คือโรงแรม ซิวลิงนะครับ ก็เป็นโรงแรมที่พาโร สวยงามมากคือโรงแรมเนี่ยควรที่จะแบ่งเวลาอยู่เลยครับ มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็อยู่เนี่ย ภายในเขา สงบมากสวยมาก นี่ไปดูข้างในดีกว่า นี่คือล็อบบี้นะครับ ที่สุดมากๆ ว้าวมาก บอกเลยว่า จุดนี้เป็นจุดแบบที่ท่องเที่ยวได้เลยครับ นี่คือเสา รายละเอียดคือประณีตมาก และที่เจ๋งคือนี่เขาบอกว่า ได้รางวัลจาก Nat Geo ด้วยครับ Unique Lodge of the World เลย สวยจริงๆอ่ะ เขาบอกด้านบนเนี่ย จะมีวัดอยู่ด้วยครับ ขึ้นมาดูพร้อมกันเลย เพราะนี่ก็ขึ้นมาดูครั้งแรกเหมือนกัน อยากรู้มากเลยว่าแบบ เขาใช้เวลาเท่าไหร่ในการสร้างนะครับ เพราะต้องบอกว่า หลายจุดเนี่ย สร้างขึ้นมาตั้งแต่ในอดีต แต่โรงแรมนี้ครับ ไม่ได้เปลี่ยนจากอะไรนะ คือสร้างมาเพื่อเป็นโรงแรมเลย ประมาณ 10 กว่าปีก่อน งดงามเหลือเกิน แล้วก็ตามฝาผนังนะครับ จะ เล่าเรื่องราวต่างๆ ที่บอกว่ามีวัดอยู่ด้านบนครับ คือในห้องนี้เลยครับ เดี๋ยวจะพาเข้ามาชมนะครับ แล้วก็พาเข้ามาไหว้กันด้วยนะครับ และนี่ครับก็คือทั้งหมดนะครับของภูฏานในทริปนี้ของผมนะครับ แล้วก็ของเรานะครับที่มาฝากทุกคนกันนะครับ แต่ละเมืองมีความสวยงามที่แตกต่างกัน ผมบอกเลยกล้าพูดเลยว่าทุกวินาทีครับที่อยู่ที่นี่มีความสุขมาก เป็นประเทศในฝัน ที่ได้มาแล้ว happy ทุกสิ่งทุกอย่างมัน perfect ไปซะหมดครับ อยากจะบอกเลยว่าภูฏานเนี่ยเป็นที่ที่ ควรจะมาสักครั้งในชีวิตครับ เขา มีอะไรที่ไม่เหมือนใคร มีอะไรที่ดีมากๆ อย่างที่เขาบอกเลยว่า ภูฏาน ไม่ได้เที่ยวด้วยแค่ตาหรือว่าถ่ายรูปอย่างเดียว เราต้องใช้ใจเที่ยวด้วย ใครชอบเดินทางท่องเที่ยวนะครับภูฏาน ต้องมาครับ และผมอยากจะขอบคุณเลยครับ Tourism ภูฏานนะครับ ส่วนใครอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวก็แปะพวกโซเชียลมีเดียของ Tourism ภูฏานให้นะครับ รวมไปถึงถ้าเกิดใครอยากได้ไกด์นะครับ ผมแนะนำเลยว่า ต้องมีไกด์นะครับ มาภูฏานนี่คือจะดีมากจะ perfect มาก ภูฏาน Sky Trail ครับคุณเรนี่คือ the best guide I could ask for เลยครับ คือ perfect มากๆ and I love ภูฏาน คนอาจจะคิดเหมือนผมว่าภูฏานมายากนั่นคือความคิดที่เราคิดมาตั้งแต่นานมากแล้วจำกัดคนเข้า แต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วภูฏานไม่ได้จำกัดคนเข้านะ แต่ flight เขาน้อยครับ ถ้าอยากมาต้องรีบจอง และอย่างหนึ่งที่ภูฏานมีคือค่าเหยียบแผ่นดินครับ ก็ต้องคอยเช็คแล้วกันว่า ในช่วงเวลานั้นๆจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็อาจจะสูงนิดนึงสำหรับคนไทยนะครับ 200 เหรียญ ดอลลาร์ต่อวันนะครับ ก็อาจจะสูงแต่ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การมาเยือนสักครั้งในชีวิตครับ ยังไงก็ลอง plan ดูนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็สวยงาม ควรค่าแก่การมาสักครั้งในชีวิตครับ ภูฏานครับ